โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับที่ใน Roblox Map Grow Garden นะครับ โอเค วันนี้ map ก็ได้มีอัปเดตมาครับ ซึ่งอัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยแล้วกันนะครับนะครับที่อัปเดตมาหลักๆ ก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งนะครับ ซึ่งเราสามารถไปซื้อได้ที่ตรงนี้ได้ครับ แถวๆพวกเกียร์อ่าที่ขายไข่นะครับนะครับ cosmetic นะครับ กดกดคุยมาเลยเนี่ยครับเขาก็จะขายของให้เรานะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าสต็อกเนี่ยมันรีทุกๆกี่ชั่วโมงนะฮะนะครับก็ผมก็ซื้อมาหมดละนะฮะแต่ละอย่างก็ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันนะครับ ไปดูเอาเอง โอเคนะครับอีเวนต์ Moonlight ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ยังอยู่เหมือนเดิม ไหนดูดิ อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับ เหมือนจะยังอยู่นะ นี่ ของตกแต่งผมก็วางไปแล้วนะครับ แต่มัน มันโดนสวนผมทับไปหมดละ เพราะว่าผมปลูกพวกแบมบูอะไรไม่รู้ไปหมดละแม่งปลูกอย่างเยอะ โอเค ดูดีว่าในสต็อกมีผลอะไรเพิ่มมาใหม่บ้าง ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามา นะฮะ อ่ะแล้วก็อัปเดตเล็กๆเนี่ยครับ ก็จะมีระบบการป้อนอาหารสัตว์ที่ง่ายขึ้นนะครับ สามารถกดฟีดแล้วก็กดดึงสัตว์เลี้ยงมาได้นะครับ ง่ายๆครับ เล่นง่ายขึ้น อัปเดต มันนั่งได้ไหมวะ นั่งไม่ได้นะครับ เอามาตกแต่งเฉยๆนะฮะ เออ โอ้ยแม่งเดินยากว่ะ เนี่ยครับ มีเป็นพวก อ่า เนี่ยครับ มีเป็นพวกบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ อ่า ที่เก็บอ่าง อ่างเก็บน้ำนะครับ โดนทับหมดแล้ว อะไรเนี่ย เมล็ดดอกเอามา เอามา โห แล้วหมาแม่งก็ drop แต่เมล็ดแครอท โอ้ นั่นแหละ แม่งเอ้ย สวนเดินอย่างยาก แล้วก็ เออ มีอะไรอีกวะ เออ เนี่ยใช่ ผมลืมเลย เนี่ยครับ มีไอเป็นไอนี่เข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ไม่รู้ราคามันเท่าไหร่ ไอ้นี่คืออะไรวะเดี๋ยว อ๋อ ก็คือมันมีความสามารถเก็บผลไม้ทั้งต้นเลยนะฮะ อุ้ยดาวตกมา แม่งลืมดู gear shop เดี๋ยว เออว่ะ ดีจริงๆเฮ้ย อ่า อะไรเข้ามา โอ้โห เรียบร้อย ไม่มีอะไรดีเลย นะฮะ อืม ดูสิ อ่า ก็มีแพ็ก game pass เข้ามาใหม่นะฮะ เออ เฮ้ย อยู่หกวันนะฮะ game pass นี้ โอเค นะครับ มีอะไรอีกวะ เหมือนจะไม่มีละนะฮะ อ้าว โอเค คนดู ไม่มีอะไรมากละ เออ ใช่ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยครับ เป็นที่ขยายฟาร์มนะครับ ซึ่งมาซื้อด้านข้างๆนะครับ ซึ่งผมซื้อไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็มีขยายด้านหลังนะครับ แต่มันต้องรอเวลานับถอยหลังก่อนนะครับ ถ้าอยากข้ามเวลาก็ซื้อไป ร้อย ร้อยเก้าเก้า นะฮะ อุ้ย โห แล้วแม่งไม่ติดด้วย เฉียวเฉียว โอ้ สัตว์ดรอปเป็นแตงโมมา โอเค เอาปลูกไปเลย โอ้ ปลูกไม่ได้วะ โอ้ เรียบร้อยเต็ม อ้าว โอเค พอก่อนนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะ เท่านี้ดีกว่า นะครับ โอเค อัปเดตมีแค่นี้นะครับ อีเวนต์ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมานะครับ อีเวนต์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่อัปเดตพวกของตกแต่งเข้ามาแค่นี้เลยนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย